เอาล่ะครับ ขอต้อนรับแฟนพันธุ์แท้ One Piece ทุกท่านเข้าสู่การท้าประลองความรู้ ที่จะเจาะลึกไปในภาคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดภาคหนึ่ง ภาคเกาะแห่งท้องฟ้านั่นเอง ใครที่คิดว่าตัวเองแน่ คิดว่าจำได้ทุกรายละเอียด เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้ว มาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกเพื่อเป็นการวอร์มอัพกันก่อนเลยนะครับ ข้อนี้เนี่ยถือเป็นบททดสอบด่านแรกเลย ว่าจะแยกออกไหม ระหว่างนักท่องเที่ยวที่บังเอิญหลงขึ้นไป กับชาวสกายเปียร์ตัวจริง สกุลเงินหลักที่ใช้กันบนเกาะแห่งท้องฟ้าคืออะไร ระหว่างเบรี เอ็กซ์ทอล โมรา หรือว่าเวิร์ธ ให้เวลาคิดกันแป๊บหนึ่งนะครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก หมดเวลาครับ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อ 2 Extol นั่นเอง โอ้โห ใครตอบถูกนี่สุดยอดไปเลยนะครับ คว้าคะแนนแรกไปครองถือเป็นการเปิดตัวที่สวยงามมากครับ ใช่เลยครับ การที่พวกเขามีสกุลเงิน Extol เป็นของตัวเองเนี่ย มันบอกเราชัดเจนเลยว่าสกายเปียเป็นโลกที่แยกขาดจากทะเลสีครามข้างล่างอย่างสิ้นเชิง พวกเขามีระบบเศรษฐกิจ มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง ซึ่งนี่แหละครับ คือเสน่ห์ที่ทำให้การผจญภัยในภาคนี้มันน่าค้นหาจริงๆ เอาละครับ หลังจากอุ่นเครื่องกันไปแล้ว ก็ได้เวลาเข้าสู่การแข่งขันรอบที่ 1 อย่างเป็นทางการ ในหัวข้อ กฎแห่งเกาะบนฟ้า เราจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องราวของโลกบนเมฆแห่งนี้ ทั้งหลักการและเทคโนโลยีสุดล้ำที่ทำให้มันดำรงอยู่ได้ ใครที่เป็นสายเก็บรายละเอียด บอกเลยว่ารอบนี้แหละเวทีของคุณ คำถามข้อต่อไป การจะขึ้นไปบนเกาะที่ลอยอยู่สูงเสียดฟ้าขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะครับ มันต้องอาศัยปรากฏการณ์ธรรมชาติเพียงหนึ่งเดียว ที่ทั้งรุนแรงและอันตรายสุดๆ ถึงขนาดที่สามารถส่งเรือโจรสลัดทั้งลำให้ลอยขึ้นไปได้ ปรากฏการณ์นั้นมีชื่อเรียกว่าอะไรครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยเลยนะ และคำตอบก็คือ Knock Up Stream ถูกต้องนะครับ กระแสน้ำพุ่งขึ้นฟ้าในตำนาน ที่เป็นเหมือนประตูบานเดียวสู่การผจญภัยบนสกายเปียร์ ใครตอบถูกข้อนี้ไป ต้องบอกว่าความจำแม่นยำมากครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มันคือการระเบิดของแรงดันน้ำมหาศาลจากใต้ทะเลลึก ที่จู่ๆก็ปะทุขึ้นมาเป็นเสาน้ำขนาดยักษ์ พุ่งตรงสู่ท้องฟ้าด้วยความเร็วและความแรงที่ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ ใครก็ตามที่อยากจะขึ้นไปสกายเปียร์ต้องวัดใจ ต้องยอมเสี่ยงชีวิตกับปรากฏการณ์สุดบ้าคลั่งนี้เท่านั้น โอเค จากปรากฏการณ์ธรรมชาติสุดอลังการ เรามาดูฝั่งเทคโนโลยีที่ชาญฉลาดของชาวสกายเปียร์กันบ้างดีกว่า พวกเขาเนี่ยไม่ได้อาศัยแค่ธรรมชาติ แต่ยังสร้างอุปกรณ์สุดพิเศษขึ้นมาเพื่อควบคุมพลังงานต่างๆ รอบตัว เจ้าอุปกรณ์ชิ้นนั้นมันคืออะไรกันครับ แน่นอนอยู่แล้วคำตอบจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากไดอัลอุปกรณ์รูปหอยสุดมหัศจรรย์ที่เป็นเหมือนหัวใจของทุกสิ่งทุกอย่างบนเกาะแห่งท้องฟ้าเลยครับ ตั้งแต่ของใช้ในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงอาวุธสุดอันตราย คือเจ้าไดออลพวกนี้แหละ มันเป็นเปลือกหอยฟอสซิลครับ แต่มีความสามารถพิเศษสุดๆ คือมันดูดซับพลังงานเข้าไปเก็บไว้ แล้วก็ปลดปล่อยออกมาได้ ไม่ว่าจะเป็นลม ไฟ หรือแม้แต่แรงกระแทก มันเลยกลายเป็นเทคโนโลยีหลักของสกายเปียร์ และแน่นอนว่านักประดิษฐ์อัจฉริยะอย่างอุซับก็ไม่พลาดที่จะเอามันกลับมาดัดแปลงเป็นอาวุธสุดเจ๋งของตัวเองด้วย และแล้วเราก็มาถึงรอบที่ 2 กันแล้วครับ ในรอบความขัดแย้งแห่งทวยเทพ เราจะพักเรื่องวิทยาศาสตร์กับเทคโนโลยีไว้ก่อน แล้วมาเจาะลึกกันที่ตัวละคร การต่อสู้ และตัวร้ายที่ตั้งตนเป็นพระเจ้าผู้ปกครองเกาะแห่งนี้ เตรียมตัวให้ดีนะครับ เพราะคำถามรอบนี้จะเข้มข้นขึ้นแน่นอน มาเริ่มกันที่ตัวการของเรื่องทั้งหมดเลย เอเนล ชายผู้อยู่บนจุดสูงสุดของสกายเปียร์และประกาศตนว่าเป็นพระเจ้าที่ไม่มีใครต่อกรได้ อะไรคือที่มาของพลังที่ทำให้เขาแข็งแกร่งจนน่ากลัวขนาดนั้น มันคือพลังจากผลปีศาจชนิดใดครับ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ผลโกโรโกโร หรือผลสายฟ้านั่นเองครับ นี่คือหนึ่งในผลปีศาจสายโรเกียที่ต้องบอกว่าโกงที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยก็ว่าได้ พลังที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นเทพเจ้าสายฟ้า หรือจะพูดให้ถูกก็คือเป็นภัยพิบัติเดินได้ดีๆ นี่เอง คือต้องบอกว่าจุดที่ทำให้เอเนลแทบจะไร้เทียมทานเลยเนี่ย มันคือการคอมโบกันของพลังสองอย่างครับ อย่างแรกคือพลังจากผลโกโรโกโร ที่ทำให้การโจมตีทางกายภาพธรรมดาทะลุผ่านร่างไปเลย และอย่างที่สองคือมันทรา หรือที่เราคุ้นกันในชื่อฮาคิสังเกตนั่นแหละครับพอรวมสองอย่างนี้เข้าด้วยกัน ก็ไม่แปลกใจเลยที่ทุกคนจะสิ้นหวังและยอมศิโรราบให้เขาในฐานะพระเจ้า และนี่คือคำถามที่สำคัญที่สุด ที่เป็นเหมือนบทสรุปของภาคนี้เลยครับ ในเมื่อเอนนิวมีพลังระดับเทพเจ้าสายฟ้า แล้วมนุษย์ธรรมดาที่ไหนจะไปสู้กับเขาได้ และนี่คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด และเป็นความอัจฉริยะของอาจารย์โอดะเลยครับ มันคือการจับคู่ที่เหมือนโชคชะตากำหนดมา พลังระดับเทพเจ้าที่ทำลายได้ทุกสิ่งอย่างสายฟ้า กลับต้องมาพ่ายแพ้กับคุณสมบัติง่าย ๆ ของยาง ซึ่งเป็นฉนวนไฟฟ้าตามธรรมชาติ การโจมตีของพระเจ้าเลยกลายเป็นสิ่งที่ทำอะไรลูฟี่ไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว สุดยอดการจับคู่ที่เหนือความคาดหมายจริง ๆ ครับ เราเดินทางมาถึงรอบสุดท้ายแล้วครับ และเป็นรอบที่ลึกซึ้งที่สุด เสียงสะท้อน 400 ปี เราจะย้อนอดีตกลับไปสำรวจประวัติศาสตร์อันยาวนาน และแก่นเรื่องทางอารมณ์ที่แท้จริงของสกายเปียร์กันครับ คำถามข้อนี้จะพาทุกคนย้อนกลับไปไกลถึง 400 ปี สู่จุดเริ่มต้นของตำนานและความขัดแย้งทั้งหมด เรื่องราวของนักสำรวจผู้ยิ่งใหญ่ มองบลองโนแลน ชายผู้ที่ควรถูกจดจำในฐานะวีรบุรุษ แต่กลับกลายเป็นจอมโกหกในหน้าประวัติศาสตร์ อะไรคือสาเหตุของโศกนาฏกรรมในครั้งนั้นครับ และคำตอบที่น่าเศร้าก็คือ เขาถูกตราหน้าว่าเป็นคนโกหกครับ เรื่องราวเมืองแห่งทองคำที่เขาเล่าให้กษัตริย์ฟัง ถูกมองว่าเป็นเพียงนิทานหลอกเด็ก จนชื่อของเขาถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ในฐานะโนแลนจอมโกหก เป็นตราบาปที่ถูกส่งต่อกันมานานหลายร้อยปี ไทม์ไลน์นี้เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกันครับ ตั้งแต่โศกนาฏกรรมของโนแลนจนถึงชัยชนะของลูฟี่ ซึ่งชัยชนะครั้งนี้มันไม่ได้เป็นแค่การปราบเอเนล แต่มันคือการทำให้คำสัญญาที่รอคอยมานานถึง 400 ปี กลายเป็นความจริง และแล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายครับ คำถามที่เกี่ยวกับสัญลักษณ์ที่สำคัญที่สุดของภาคนี้ ระฆังทองคำแห่งแชนโดรา สิ่งที่ทุกคนต่อสู้แย่งชิงกัน แท้จริงแล้วมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่ครับ คำตอบของมันไม่ได้เกี่ยวกับสมบัติหรืออำนาจอะไรเลยครับ แต่มันเรียบง่ายและลึกซึ้งกินใจอย่างไม่น่าเชื่อ ระฆังใบนี้คือสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ คือเสียงที่ตั้งใจจะส่งไปให้ถึงเพื่อนรักที่อยู่อีกฟากหนึ่งของทะเล เพื่อจะบอกเขาว่า พวกเรายังอยู่ที่นี่นะ และรอคอยการกลับมาของนายอยู่เสมอ และนั่นคือบทสรุปของการแข่งขันของเราในวันนี้นะครับ ทุกคำตอบทุกการต่อสู้ในภาคนี้ ล้วนมีศูนย์กลางอยู่ที่ระฆังแห่งคำสัญญาใบนี้ แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นครับ และนี่คือข้อความที่ยกระดับความสำคัญของภาคสกายเปียกไปตลอดกาลครับ ข้อความจากราชาโจรสลัดโกลดีโรเจอร์ที่สลักไว้บนโพเนกลิฟข้างระฆังทองคำ มันคือเครื่องยืนยันว่าการผจญภัยบนเกาะแห่งท้องฟ้าที่ดูเหมือนเป็นเพียงเนื้อเรื่องเสริม แท้จริงแล้วคือหนึ่งในกุญแจดอกสำคัญที่นำไปสู่ปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ One Piece และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้สกายเปียร์เป็นภาคที่ยอดเยี่ยมและอยู่ในใจของพวกเราทุกคนตลอดไป ขอบคุณที่ร่วมสนุกกันครับ